ส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลาง ท่ามกลางป่าลึก ในบ้านที่ แวดล้อมด้วยน้ำตก และเป็นความรู้สึกว่าเรากำลังกลับมา สัมผัสกับธรรมชาติของ ของผืนป่าที่มันกำลัง กำลังซึมซับ อยู่ในหัวใจของผม ข้างหน้าผมเป็นถ้ำ ที่มีความ อลังการในแบบของความสวยงาม ที่ผมสัมผัสได้จาก ความรู้สึก ผ่านน้ำตกที่มันกำลังไหล ลงสู่ ลงสู่สระน้ำอโนดาตหรือว่าลงสู่ ธรรมชาติที่บริสุทธิ์ ความจริงแล้วชีวิตของเราก็เป็นไปด้วยความรู้สึกที่เต็มไปด้วยธรรมชาติจริงๆผืนป่าที่สวยงาม ความรับรู้ของชีวิต ที่เราสัมผัสกับ ความ ความรู้สึกลึกลับของชีวิต ที่มันกำลัง ซึมซับเข้าสู่หัวใจและดวงวิญญาณของเรา ผมรู้ว่าเรากำลัง กำลังค้นพบความ ดื่มด่ำของชีวิตจาก จากภายใน ผมชอบใช้ชีวิตอยู่ที่บ้าน สัมผัสกับธรรมชาติที่มัน สงบสุข ท่ามกลาง ป่าที่ถูก สรรสร้างขึ้น เพื่อเป็นที่ ที่ทางแห่งชีวิตที่สงบและ เต็มไปด้วยธรรมชาติอันบริสุทธิ์ ส่วนหนึ่งของชีวิตคือการค้นพบตัวเองส่วนหนึ่งของการค้นพบตัวเองคือการเข้าถึงชีวิตและนี่คือ ความรู้สึก ที่ผมกำลังสัมผัสกับหัวใจของผมด้วยตัวเองที่บ้านกลางป่าของผมที่ปทุมธานี